โอเคนะครับวันนี้มาดูกันในส่วนของไอตัวประกับแฮนด์นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าจะมาเปลี่ยนแฮนด์นะครับ นี่ครับก็เลยก็ต้องมาเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันไขไม่ออกนะครับ พยายามฉีดโซเน็กแล้ว นะครับ โซเน็กก็ฉีดแล้วเป่าแก๊สก็เป่าแล้วไม่ออกเลยครับ รู้สึกว่าเป็นสนิมแบบแน่นหนาถาวรมากครับ นี่ครับก็เลยมาอยากจะบอกว่ามีเคล็ดลับเล็กๆหน่อยๆครับเวลาลูกค้าซื้อมาใหม่หรือว่าจะประกอบใหม่นะครับ ตัวนี้มันมันมีตัวช่วยนะครับ ที่จะทำให้แบบว่าเวลาเราจะ ไขในรอบต่อไปอ่ะมันจะง่ายนะครับ ตัวนี้มันเป็นสนิมกินนะครับ เราเป็นแบบเป็นคราบตะตะกันอะไรพวกนี้ครับ ติดอยู่เห็นไหม เนี่ยครับ ยังไงก็ไม่ออกครับตัวนี้ทั้งเป่าทั้งฉีด ไม่ออกครับ ตัวนี้เนาะเราจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวประกับแฮนด์ตัวนี้เราจะเปลี่ยนใหม่และน็อตมันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกข้างล่างอีกสองตัวก็เป็นหกตัวเอามาทำการชุบจระบีก่อนนะครับ ตัวนี้ นะครับ เราจะเอามาชุบจระบีก่อนนะครับน็อตทั้งหกตัวเลยนะครับเนี่ย ชุบตลอดเกลียวเลยครับ นี่นะครับ แล้วเวลาเราเอาไขเข้าไปอ่ะ มันก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับ เวลาเวลาเราจะถอดมาประกอบ หรือว่าถอดเปลี่ยนอะไรชุดคราวหน้า มันก็จะถอดง่ายนะครับ มันจะไม่เป็นสนิมแล้วเกลียวมันก็จะไม่ฝืดไม่แน่นนะครับ ตัวนี้ผมลองมาแล้วครับ ก็เลยมา บอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เราไม่ควรมองข้ามครับ โอเคเนาะในส่วนของตัวนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ในของส่วนหลักหลักใหญ่ใจความของวันนี้ก็คือตัวนี้ครับเกลียวน็อตนะครับ เพราะว่าเครื่องที่เอามาซ่อมกับผม หรือว่าเครื่องอะไรที่มันเป็นน็อตอะผมจะทาจระบีไปหมดเลยนะครับ ทั้งมือเร่งทั้งอะไรพวกนี้ครับ ก็คือเวลาท่านเอาไปถอดเอง หรือว่าคนที่เอามาซ่อมต่อจากเราอ่ะมันก็จะได้ง่ายนะครับ ก็จะได้ไม่มีความเสียหาย เพิ่มเติมในส่วนนี้ครับ ก็เปลี่ยนจุดเท่าที่มันเสียนะครับ นี่ครับโอเคครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้แหละครับ